មួយឃ្លីបនេះខ្ញុំសូមផ្ញើជូនទៅកាន់បងប្អូនខ្មែរសុរិនបងប្អូនបានថ្វាយជីវិតទៅកាន់ប្រជាជាតិថៃអ្នកដែលចំណេញគឺសៀមពួកដែលគេព្យាយាមយកចិត្តបងប្អូនគេលើកតម្កើងឲ្យបងប្អូនទៅជាថៃ 100% អីក៏ដោយតែនៅពេលនេះបងប្អូនបានឃើញការពិតគ្រប់យ៉ាងហើយវាគ្រាន់តែជាក្លេដែលគេសម្រាប់បង្កើតឡើងតែ
สวัสดีครับผมขอตอบประเด็นนี้หน่อยนะเรื่องสุรินทร์นะสุรินทร์อีกแล้วพวกคุณยังไม่จบกับสุรินทร์นะ สุรินทร์เยอะมากหลายคนมากตั้งแต่เบอร์ใหญ่ๆยันเบอร์เล็กๆเนี่ยพวกคุณยังพูดถึงสุรินทร์ไม่หยุดนะฮะผมขอตอบประเด็นนี้หน่อยนะที่คุณบอกว่าเสียมใช้สุรินทร์เป็นโล่เนี่ยนะฮะ เสียมใช้สุรินทร์เป็นแนวหน้าเนี่ยเสียมใช้สุรินทร์มารบแทนเนี่ย
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
មួយឃ្លីបនេះខ្ញុំសូមផ្ញើជូនទៅកាន់បងប្អូនខ្មែរសុរិនបងប្អូនបានថ្វាយជីវិតទៅកាន់ប្រជាជាតិថៃអ្នកដែលចំណេញគឺសៀមពួកដែលគេព្យាយាមយកចិត្តបងប្អូនគេលើកតម្កើងឲ្យបងប្អូនទៅជាថៃ 100% អីក៏ដោយតែនៅពេលនេះបងប្អូនបានឃើញការពិតគ្រប់យ៉ាងហើយវាគ្រាន់តែជាក្លេដែលគេសម្រាប់បង្កើតឡើងតែ។
สวัสดีครับผมขอตอบประเด็นนี้หน่อยนะเรื่องสุรินทร์นะสุรินทร์อีกแล้วพวกคุณยังไม่จบกับสุรินทร์นะ สุรินทร์เยอะมากหลายคนมากตั้งแต่เบอร์ใหญ่ๆยันเบอร์เล็กๆเนี่ยพวกคุณยังพูดถึงสุรินทร์ไม่หยุดนะฮะผมขอตอบประเด็นนี้หน่อยนะ ที่คุณบอกว่าเสียมใช้สุรินทร์เป็นโล่เนี่ยนะฮะ เสียมใช้สุรินทร์เป็นแนวหน้าเนี่ยเสียมใช้สุรินทร์มารบแทนเนี่ยนะ ผมขอตอบคุณแบบนี้นะฮะสุรินทร์ไม่ใช่โล่และสุรินทร์ไม่ใช่ทหารกลุ่มเดียวที่ต้องออกมารบตรงนี้ต้องออกมาปะทะตรงนี้นะฮะผมขออนุญาตใช้รูปนี้ขึ้นมาให้พวกคุณดูนะพวกคุณมาพิจารณาดูนะฮะผมขออนุญาตยกรูปนี้ขึ้นมาแล้วกันนะฮะขออนุญาตจริงๆนะฮะขออนุญาตญาติๆนะฮะ เพื่อประกอบคลิปนี้ให้มันสมบูรณ์นะฮะเขาจะได้เลิกเข้าใจผิดกันสักทีนะรูปนี้ นะฮะ รูปนี้มีพี่น้องทหารกล้ามาจากทั่วประเทศเลยนะ ภาคกลางก็มีภาคใต้ก็มี ภาคอีสานยิ่งเยอะนะฮะ ที่เข้ามา เสียสละเลือดเนื้อที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยพวกคุณดูนะ ถ้าใครที่อ่านภาษาไทยได้ช่วยดูหน่อยว่า มาจากไหนบ้างทหารมาจากไหนบ้างเนี่ยพวกคุณดู มาจากไหนบ้างนะฮะ อยุธยาสิงห์บุรีสุพรรณ ลพบุรีเมืองกาญ อีสานมาตั้งแต่นครพนมหนองคายทุกจังหวัดมาที่นี่ทุกคนนะฮะ ไม่ใช่สุรินทร์คนเดียวที่รบไม่ใช่สุรินทร์คนเดียวที่ต่อสู้นะฮะประเด็นที่พวกคุณบอกว่าเสียมใช้สุรินทร์เป็นโล่ เสียมใช้สุรินทร์เป็นแนวหน้าหลอกใช้สุรินทร์เนี่ยไม่ใช่นะฮะ พวกเราคือหนึ่งเดียวนะครับพวกเราคือหนึ่งเดียว เลือดไทย มีหนึ่งเดียวนะฮะ ไม่ได้แบ่งแยกเหนือกลางตะวันใต้ออกตกอะไรนะฮะ ไม่ได้แบ่งแยกเหนือใต้ออกตก ใดๆทั้งสิ้นนะฮะนะខ្ញុំសូមឲ្យអស់គិតមើលរូបនេះណារូបនេះ បូណាណាអានភាសាថៃបានឲ្យមើលរូបនេះថារូបនេះទីហ៊ានមកពីណាឡាមកពីពេញប្រទេសថៃណាមកពីទាំងអស់នឹងប្រទេសថៃមកគ្រប់ខេត្តក្រុងមកច្បាំងនឹងទៅនេះមកការពារទឹកដីនឹងទៅនេះណាមិនមានមកទីហ្វ្រេនមួយទេបើថាណាណាអានភាសាថៃចេញជួយមើលផងខ្មែរណាមួយដែលអានភាសាថៃបានជួយមើលថាមកពីណាខ្លះមានមកទីមួយនឹងហ្វ្រេនស្គៀតទេណាពេលអស់គិតឃើញថានិយាយខ្មែរបានដោយសារទីអស់យើងចង់យកអ្នកនិយាយខ្មែរបានទៅនិយាយឆ្លងឆ្លើយនិយាយឆ្លងតបនឹងអស់គិតបាននឹងសមរភូមិមុខនឹងបាននិយាយគ្នាអុយសកលថាគិតនិយាយអីខ្ញុំនិយាយអីនោះបានអស់គិតថាយកទាហានពីហ្វ្រេនមកធ្វើខែលយកទាហានមកពីហ្វ្រេនមកធ្វើសមរភូមិមុខហ្វីមខកឲ្យមកងប់ហ្វីមខកឲ្យមកច្បាំងនឹងជាមួយខ្មែរគ្នាឯងណាអត់មានទេបងប្អូនអត់មានទេណាអស់គិតកុំយល់ខុសទៅយ៉ាងចុះមកពីគ្រប់កន្លែងណាอ่ะประเด็นที่สอง ประเด็นที่พวกคุณบอกว่า เสียมหลอกให้สุรินทร์ เกลียดกันเองเกลียดเขมรด้วยกันเองนะอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะฮะ สุรินทร์ไม่ได้เกลียดพวกท่านนะฮะสุรินทร์ไม่ได้เกลียดคนกัมพูชาไม่ได้เกลียดใครใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีความเกลียดชังไม่มีความเหยียดหยามพวกท่านนะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะฮะ แต่ ก็เหมือนท่านเลยท่านก็ต้องมารักษาอธิปไตยของท่านสุรินทร์ก็ต้องมารักษาอธิปไตยของประเทศไทยเหมือนกันนะ มันเกิด ไม่มีเกียรติกันใดๆนะฮะแต่ว่ารัฐต่อรัฐทะเลาะกัน เราก็ต้องทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่นะ มีพี่น้องชาวสุรินทร์ศรีสะเกษหลายคนนะขอให้ผมช่วยพูดประเด็นนี้นะฮะ สุรินทร์ศรีสะเกษเราก็ไม่ได้เกลียดพวกท่านไม่ได้โกรธเกลียดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แต่รัฐต่อรัฐทะเลาะกันเราก็จะต้องมีความจำเป็นต้องทำหน้าที่ของเราทุกคนนะที่เป็นหน้าที่พลเมืองนะ เกิดกระทือหน้าที่ก่อนเกิดย่อมกระทือหน้าที่ก่อนย่อม เกิดเราตีโตกาเปียตึกใดก่อนเกิดย่อมก็ดึกเนี่ยเราตีกาเปียตึกใดก่อนย่อมนะประเทศซีมนี่ เฟรนบุรีรัมย์เกต คือនៅក្នុងស៊ីមនៅក្នុងស៊ីមក៏គឺស៊ីមគឺថៃមិនមានខ្មែរលឺខ្មែរក្រមអីទេ ណាជប់និយាយទៅណាពីមុនមកចម្រើនរយចម្រើនពិនឆ្នាំមកអយើងអាចនឹងមាន ទឹកឈាម មកពីខ្មែរឬស្ដីក៏ដោយ ពិនទីក្រោយពីគេរួមប្រទេសជាតិកើតជាប្រទេសថៃហើយនេះ ណាវាមកច្រើននេះ មកច្រើនពូជណាបើនឹងនិយាយងាយៗលាវក៏មាន โมปีปูเมียกะเมียนโมปีเจนกะเมียนข้างลือหน่อย นะข้างตึกข้างลือหน่อย โมปีเจนกะเมียน โมปีปูเมียกะเมียนโมปีเลี้ยวกะเมียนโมรุ่มเคนียเกิดตีเกียรติไทย เวียบานทมดมบานรึงแก นะครับ หลังจากรวมประเทศแล้วมันไม่มีประเทศไหนแล้วครับที่มันมีอยู่แค่แบบว่าอะไรอะ เลือดเดียว พันธุ์เดียวเผ่าพันธุ์เดียวอะไม่มีนะคุณไปดูประเทศใหญ่ๆเขารวมจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ทั้งนั้นเพื่อจะมาเป็นพันธรัฐใหญ่ๆเพื่อที่จะมาเป็นรัฐที่ยิ่งใหญ่ เพื่อความเข้มแข็งเพื่อความแข็งแกร่งแห่งรัฐนั้นๆนะ คุณมีความภูมิใจในเผ่าพันธุ์เดียวของคุณคุณก็เลยเล็กแค่นั้น นะขออนุญาตผมไม่ได้ดูถูก หนึ่งเผ่าพันธุ์มันจะเยอะสักแค่ไหนมันก็เลยเล็กแค่นั้น นะฮะ ก็เลยไม่มีความเข้มแข็ง นะขออนุญาตพูดถึงความจริงนะคือ เมื่อมันเล็กมันก็ไม่เข้มแข็งอ่ะ มันก็แค่นั้นเองนะฮะ อะไรอีกประเด็นหนึ่งนะมีอินฟูบางคนนะถึงขั้นพูดว่าขอบคุณพี่น้องชาวสุรินทร์ที่ไม่ทิ้งพวกเราถ่ายรูป อะไรอ่ะถ่ายรูปพิกัดที่ตั้งทหารส่งมาให้พวกเราไม่มีใครเขาถ่ายรูปให้คุณแบบนั้นหรอกนะอย่ามาใช้กลอุบายแบบนี้สร้างความแตกแยกในหมู่พวกเรานะ พวกเราชาวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษใดๆก็ตามเนี่ยไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นหรอกนะ เรารักในแผ่นดินของเรา เรารักในทหารของพวกเรา ไม่มีใครทำอย่างนั้นแน่นอนนะฮะกลอุบายตื้นๆนะครับไม่ต้องมาใช้นะปัญญาอ่อนนะไม่ต้องมาใช้อุบายนี้ปัญญาอ่อนมากนะ เคยมือติดเดลเยทาอคุณเมโอบางปุ่นเนี่ยเฟรนเดลจูนรูปเท้าจูนรูปทอดจูนรูปวิดีโอกันแรงตีตั้งคอนเทียนโยเทียไอโตเจโจนะ แล้วไปนี่กลมเปรอนะกลมมาเปรอ กลมมาเปรอสมบูรณ์ออกย่อมนะ ออกย่อมเมียนนามวยแต่จูนรูปพอรูปทอดรูปไอโตออกเกิดนะ กรุ๊ปเนี่ยกี่สมลันตึกใดคนกี่เมียนนาจูนรูปทอดรูปไอ พวกตัวออกเกิดมือเงยๆเต้นะก็ประมาณนี้นะครับเรื่องสุรินทร์เนี่ยเรื่องที่พวกคุณชอบพูดถึงคนสุรินทร์หลายคนมากเลยนะฮะหลายสิบคนเลยที่ชอบพูดถึงสุรินทร์นะก็ประมาณนี้นะเกียรติ อยากจะบอกว่าสุรินทร์เนี่ยไม่ได้มีความรังเกียจพวกคุณไม่ได้มีความเกลียดชังอะไรใดๆเป็นการส่วนตัวทั้งสิ้นนะฮะ แต่เนื่องจากรัฐต่อรัฐได้มีปัญหากันมันก็จำเป็นที่จะต้องต่างฝ่ายต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะและก็ไม่ต้องบอกว่าสุรินทร์ลืมชาติลืมกำเนิดลืมอะไร ไม่ใช่นะครับ สุรินทร์คือคนไทย นะฮะย้ำว่าสุรินทร์คือคนไทยนะครับ พวกคุณเลิกพูดได้แล้วว่าสุรินทร์ ลืมหมดแล้วอะไรเนี่ย นะฮะ เรื่องของหลายร้อยปีที่ผ่านมาแน่นอนเราลืมไปแล้วนะฮะเราเกิดไม่ทันนะครับ เจริญเปื้อนเจริญชนำเจริญรวยเจริญเปื้อนชนำเอ่ยอ๋อยังจำบ้านเต้ นะ ถ้าพูดโมยึงแบบโมปินาล่ะ เปิ้นตีไงแน่ รูมเจียดบานเกิด เจียประเจียดไทย บ้านធំដុំយ៉ាងចេះហើយយើងក៏ត្រូវទីការពារទឹកដីថៃណាហើយនឹងទៅទង្គិចអីនឹងអស់ចិត្តខ្លះក៏កុំទុណាព្រោះថាប្រទេសជាតិនិងប្រទេសជាតិទង្គិចគ្នាមានខ្ញុំនឹងគិតទង្គិចគ្នាទេណាប្រទេសជាតិនិងប្រទេសជាតិទង្គិចគ្នាណាฮะรัฐต่อรัฐมีความกระทบกระทั่งกันนะฮะไม่ใช่ผมและคุณที่กระทบกระทั่งกัน มีอะไรที่ไม่ถูกใจท่านบ้างต้องขออภัยจริงนะ แต่ย้ำว่าสุรินทร์ไม่ได้เกลียดชังพวกท่าน นะฮะประมาณนี้นะฮะสวัสดีครับขอบคุณ